น้อยคนนักที่จะประกาศตัวเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย เพื่อรับมือในอนาคต ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาลูกหลาน อย่างเช่นคุณนก หรือนางธนัญชนกวัฒนกุล หนึ่งในสมาชิกชมรมผู้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ตั้งใจที่จะเรียนรู้และฝึกฝนการออกกำลังกาย ด้วยการฝึกลมปราณจากท่ารำไทเก๊ก และท่ารำจากศิลปะมโนรา นำมาผสมผสานให้เกิดความชำนาญ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพในช่วงวัยกลางคน อีกทั้งเป็นการเตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมสูงวัยที่มีการนัดรวมตัวกันกว่า 50 คนในทุกๆเช้า เป็นการปรับตัวเพื่อเผชิญหน้าก้าวสู่สังคมสูงวัยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ทำให้คุณนกเลือกทำกิจกรรมหลากหลาย ร่วมกับผู้สูงวัยกลุ่มนี้ เพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายอย่างมีคุณค่าและมีความสุข
กลุ่มสูงวัยเขาต้อนรับเราดีค่ะ มีความเป็นอบอุ่น และก็อยู่ด้วยกันมีความสุข ครั้งแรกก็ออกกำลังกายไทเก๊ก เขาเรียกว่าหายใจเข้าออกด้วยลมปราณค่ะทำให้ร่างกายเรานี่แข็งแรง ฝึกสมาธิ ฝึกหายใจเข้าออก แล้วก็ได้หลายอย่างในทำให้ร่างกายพี่แข็งแรงขึ้น
นอกจากคุณนกจะดูแลตนเองแล้ว ยังได้เรียนรู้การออมทรัพย์ การเก็บเงิน โดยทางชมรมทำการออมทรัพย์ให้สมาชิกทุกคน มีเงินฝากไว้ใช้ในยามจำเป็น
พี่คิดว่าตัวนี้แหละเก็บทุกเดือนทุกเดือนของพี่เนี่ยพี่เก็บประมาณเดือน 2,000 ค่ะ แล้วก็เก็บทุกเดือนทุกเดือนเพื่อจะไปใช้ในอนาคตที่เรามีอายุมากขึ้นโดยที่ว่าเราไม่คาดหวังกับลูกหลานของเรา
เช่นเดียวกับนางพิญญาสุวรรณตรีวัย 50 ปี หนึ่งในสมาชิกชมรม เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องการเรียนรู้ศึกษาการใช้ชีวิตของกลุ่มผู้สูงวัย เพราะตนเองกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มตัว สิ่งที่สำคัญคือการมีเงินไว้ใช้ยามเจ็บป่วย จึงได้นำพืชผักผลไม้ที่ปลูกภายในบริเวณบ้าน มาขายให้กับสมาชิกในราคาย่อมเยา เป็นรายได้สะสมไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิต
แล้วก็เอามาออมทรัพย์ แล้วก็จะเก็บไว้เพื่ออนาคตต่อไป ผักก็ ส่วนมากได้ประมาณ 200-300 ได้ พออยู่ได้
ขณะที่นางประภัยอุดมพงศ์ประธานชมรมผู้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตำบลคลองขุด เป็นประธานชมรมที่เล็งเห็นถึงคุณภาพชีวิตของสมาชิกในกลุ่ม และยอมรับว่าปัจจุบันมีกลุ่มคนที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยเข้ามาเป็นสมาชิกจำนวนมาก จึงต้องหาแผนการรองรับกลุ่มคนเหล่านี้ ที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มตัว คือการสร้างงานต่อยอดมาเป็นรายได้ให้กับทุกคน โดยทางกลุ่มเลือกประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ เย็บกระเป๋าผ้า ส่งขายตามต่างจังหวัด และตามงานกิจกรรมของจังหวัด เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ โดยแบ่งปันผลเท่าๆกัน เงินที่ได้จะถูกนำเข้าบัญชีออมทรัพย์ เป็นเงินเก็บที่ทุกคนเก็บไว้ใช้ยามขัดสน
ทำดอกไม้จันทร์ แล้วพัฒนาจากดอกไม้จันทร์มาเป็นพวงหรีดนะ ตอนนี้ เราทำพวงหรีดเนี่ย มันมี หน่วยงานราชการต่างๆมาสั่งนะคะก็ สมาชิกเนี่ยพอทำเป็นแล้วก็นำไปทำที่บ้าน
ชมรมผู้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตำบลคลองขุด มีสมาชิกเป็นกลุ่มผู้สูงวัย90%ที่เหลือเป็นกลุ่มคนที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย สำหรับพื้นที่เทศบาลตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล มีผู้สูงวัย 2,000 คนเศษ คาดว่าในปี 2563 จะมีเพิ่มขึ้นอีกกว่า 500 คน รอยยิ้มของกลุ่มผู้สูงวัยและผู้ที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยในพื้นที่ของเทศบาลตำบลคลองขุดแห่งนี้ อยู่ด้วยความสามัคคี การเข้าใจกันและกัน โดยเป็นชมรมที่มุ่งหวังให้ทุกคนอยู่ได้ด้วยความสุข สุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นภาระลูกหลาน เป็นชมรมที่ให้ความรู้ แนะนำการเตรียมตัว พร้อมก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มตัว